ตัวโรเตอร์ตัวนี้มีแม่เหล็กถาวรอยู่6ชิ้นนะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6นะครับ มี6ชิ้นนะครับ นี่ลักษณะอันนี้เป็น ลูกปืนนะครับชุดลูกปืน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีผมจะมาแกะปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์ให้ดูกันนะครับวันนี้จะเป็นการแกะของมอเตอร์นะครับผม นี่ครับอันนี้ส่วนของมอเตอร์นะครับคราวที่แล้วผมเคยแกะใบพัดให้ดูแล้วนะครับผม วันนี้ได้โอกาสก็มาแกะในส่วนของมอเตอร์ให้ดูกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูก็ขอฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อันดับแรกแล้วก็ทำการ แกะตัวครอบสายไฟก่อนนะครับผม ใช้ไขควงแกะนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมาก็แกะ ตะแกรง นะครับ นี่ครับ อันนี้คือตะแกรงกรองเศษหินเศษดินเศษทรายนะครับ ที่ใหญ่ๆมาให้เข้าไปในใบพัดได้นะครับผม ต่อมาก็ ใช้ประแจขัน น็อตที่ยึดระหว่างใบส่วนของใบพัดกับมอเตอร์นะครับ จากนั้นเราก็ดึงใบพัดออกมานะครับผมส่วนของใบพัดนะครับ อันนี้จะให้ดูว่า สภาพการใช้งานมาแล้ว5 เดือนเป็นแบบนี้นะครับผม ฟันเฟืองยังดีอยู่เลยนะครับผมอันนี้คือสภาพของ เฟืองของในส่วนของมอเตอร์นะครับยังดีอยู่เลยนะครับผม ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับประมาณ5 เดือนนะครับ เราก็ใช้ไขควงหมุน สกรูออกมาก่อนนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนแบบนี้นะครับมาแกะตาไก่ออกนะครับ นี่ครับอันนี้คือตาไก่นะครับ เป็นตัวล็อกให้มันอยู่ได้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมมาหมุนตัวนอนนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวนี้นะครับผมมา มันจะเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ มันจะพอดีกันกับ หัวนี้ครับผม ก็ทำมาพอดีนะครับ แบบนี้แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อมาก็หมุน ตัว ยึดสายไฟนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัว แหวนยึดสายไฟนะครับ แล้วก็ ประเก็นนะครับ ตรงนี้ ต้องพยายามให้มันเท่าๆกันนะครับน็อตสองฝั่ง เวลามันยกมันจะยกได้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็หมุน ตัวนี้นะครับผมให้น็อต สองตัวนี้ดึง ฝาครอบตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ มาลองกันเลย หมุนนี่นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ห้ามขยับครับ ต้องให้อากาศเข้าบ้างนะครับหมุนอันนี้ออกก่อน นี่ครับออกง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับจะมีน้ำมัน มันจะมี แบริ่งนะครับ หรือว่าลูกปืนนั่นเองนะครับตรงนี้ มีข้างใน นี่ครับ มันจะมีลูกยางกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้ามอเตอร์ด้านล่างนะครับผมตัวนี้ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดออกแบบนี้ครับอย่าให้ขาดนะครับ ต้องค่อยๆงัด แบบนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาก็ถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับคือเราต้องเอาโรเตอร์ออกนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น แม่เหล็กถาวรนะครับโรเตอร์มันทำให้ มีการดูดด้วย ทำให้ ออกยากนะครับ อาจจะต้องใช้ วิธีแล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดนะครับผม ผมจะใช้ ตัว อัดไฮดรอลิกแบบนี้นะครับในการที่จะถอดมอเตอร์ออกเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กถาวรมันจะออกยากนะครับใช้ค้อน จริงๆบางคนเขาใช้ค้อน ไขควงทุบตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ทุบให้มันออกไปด้านล่างแต่ว่า มันจะออกยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ ขดลวดธรรมดาครับมันเป็นแม่เหล็กด้วยแม่เหล็กถาวรมีแม่เหล็กถาวรกำลังสูงนะครับตรงนี้ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ตัวแบบนี้นะครับผม นะครับ ลมดูดแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นแม่เหล็กถาวรมันจะ ออกยากนะครับ อาจจะต้องใช้ ตัวอัดไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ แม่แรงหรือแม่แรงนะครับ ในการที่จะ ดันตรงนี้ออกมานะครับผม มันถึงจะออกนะครับ ตัวโรเตอร์ตัวนี้มีแม่เหล็กถาวรอยู่6ชิ้นนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6นะครับ มี6ชิ้นนะครับ แม่เหล็กแต่ละชิ้นมันจะมี ขั้วเหนือขั้วใต้สลับกันนะครับ อันนี้ถ้าอันนี้เป็นเหนือ อันนี้ต้องเป็นใต้ เหนือใต้ เหนือใต้สลับกันไปนะครับผม อันนี้ นี่ครับ โอเค อันนี้โรเตอร์เราก็เห็นแล้วนะครับ ทีนี้มาดู ฝั่งสเตเตอร์ ฝั่งสเตเตอร์จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฝั่งสเตเตอร์นะครับ จะมีขดลวดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขดนะครับ ถ้ามอเตอร์มันไหม้หรือ ขดลวดเสียหายแล้วก็พันใหม่ แต่ว่าเราต้อง ถอดออกมาเลยนะครับ ถอดไม่ยากครับ ก็ใช้ตัว อัดไฮดรอลิกตัวนี้แหละครับ ถอดออกมาเหมือนกัน ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ